ฉันต้องสูญเสียสักเท่าไร ก็ยอม
อุตรา ไปดูซิว่าศพมรันมามันนอนอุจจาตาอยู่ที่ไหน ไม่ต้องมองเหมือนข้าโหดร้ายนักหรอกบันแสง ทุกสิ่งที่ข้าทำก็เพื่อเจ้า
ไม่ใช่เลย ความตายของมรันมา คือความพอใจของเจ้านางคนเดียว
พี่ชาย
เมืองมาศ
ไป รีบไปสู่อ้อมแขนของคนรักเจ้า
น้องน้อย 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 น้องน้อย
แม่ทัพติสา
มรันมาเป็นอะไรน้ำค้างเกิดอะไรขึ้น
ข้าไม่รู้ พอมาลันมาดมน้ำหอม
น้ำหอมอะไร
น้ำหอมของเจ้านางอินยา
เจ้านางอินยา น้องน้อย ได้ยินพี่ชายไหม น้องน้อย น้องน้อย น้องน้อย
เจ้านางติดสาวตัวมรันมาไปแล้วข้าไม่ทันเห็นว่าเป็นหรือตาย
ทำไมไม่ตามไป
ข้ากลัวจะรู้ว่าเป็นเจ้านาง
มันไม่เกี่ยวกับข้า น้ำหอมนั่นก็ไม่ใช่ของข้า
น้ำค้างมันต้องพูด
คิดว่าข้าจะโง่ยอมให้ทาสคนเดียวใส่ร้ายข้าหรือไง พระเพ็งรักข้า พระเพ็งเห็นใจข้า พระเพ็งจะต้องช่วยข้า คืนนี้ ติดสาต้องนอนกอดศพมรันมา
มรันมาโดนพิษน้ำหอมจากเจ้านางอินยา
ร้ายกาจจริงๆ
น้องน้อย ได้ยินพี่ชายไหม น้องน้อย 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 ฟื้นสิ น้องน้อย หมอหลวง ช่วยน้องน้อยของข้าด้วย อย่าให้ใครเอามารันมาไปจากข้าได้
ใครมันกล้าทำเรื่องชั่วช้ากับน้องนางของข้า
น้ำค้าง ข้าหลวงตำหนักเจ้านางอินยา นางอยู่ตอนที่มรันมาดมน้ำหอมแล้วหมดสติไป
เจ้านางอินยาจะฆ่าพี่หญิงมรันมา เจ้านางจงใจฝ่าฝืนคำสั่งพี่
มารุต กักตัวข้าหลวงคนนั้นไว้ ข้าจะให้มันเป็นพยาน
น้องน้อย พี่ชายอยู่ตรงนี้แล้ว ได้ยินพี่ชายไหม น้องน้อย ได้ยินพี่ชายไหม
เจ้าปรันมาสั่งข้าให้มาจับตัวน้ำค้าง
เจ้านางอย่าทำอะไรข้าเลย ข้าจะไม่พูดอะไร อย่าเจ้านางอย่า
ข้าลงโทษคนที่คิดลอบฆ่ามารันมาให้แล้ว
ข้าไม่เคยอนุญาตให้มีการหลั่งเลือดในคืนบูชาพระเพ็ง ท่านกำลังท้าทายอำนาจศักดิ์สิทธิ์อันสูงสุดของพระเพ็ง แล้วข้าก็สั่งห้ามไม่ให้คนในตำหนักนี้ทำร้ายมารันมา
แม่ข้าถึงต้องยอมมือเปื้อนเลือด ในคืนอันศักดิ์สิทธิ์ยังไงเล่า เพราะไม่อยากให้คนเอาไปพูดว่าตำหนักเจ้านางอินยา คิดร้ายกับน้องนางองค์ใหม่แห่งศรีพิษยา
เจ้านางอินยา ท่านอยู่กับขนบประเพณีโบราณนี้มาช้านานแต่กลับทำลายสิ่งดีงามในชั่วพริบตา
ข้ากระทำการลงโทษทาสชั่วคนนี้เพื่อรักษาความยุติธรรม แต่เจ้าปรันมา เจ้ากำลังยกทาสอีกคนขึ้นไปยืนบนที่ที่บรรพบุรุษสร้างไว้เพื่อเป็นเกียรติยศ บัลลังก์ศรีพิษยาจะมัวหมองก็เพราะความเหิมเกริมในอำนาจของเจ้าไม่ใช่ข้า
ข้าใช้อำนาจเพื่อรักษาชีวิต ไม่ใช่ทำลายชีวิตอย่างที่ท่านทำ และถึงแม้ว่า เราจะสิ้นพยานไปอีกคนหนึ่ง เรื่องนี้มันก็ไม่จบลงง่ายๆเพราะใครที่มีส่วนในการทำให้มีการหลั่งเลือดในคืนบูชาศักดิ์สิทธิ์ครั้งนี้ พระเพ็งจะต้องลงโทษ โดยเฉพาะท่าน เจ้านางอินยา
พี่หญิงมรันมาจะต้องฟื้น หมอหลวงให้ยาแก้พิษไปแล้ว
ข้าก็หวังเช่นนั้นอยู่ทุกลมหายใจ
เจ็บใจที่สุด ถ้าข้าหลวงคนนั้นไม่ถูกฆ่าปิดปาก เจ้านางอินยาจะต้องโดนลงโทษ
เจ้านางอย่าพูดอย่างนี้อีกเลย
ทำไมล่ะนันทวดี เจ้านางอินยาเป็นผู้หญิงที่จิตใจโหดเหี้ยมที่สุดในศรีพิษยา ใครๆก็รู้
น่าสงสารมารันมา ลูกกวางน้อย ที่ต้องเติบโตขึ้นใต้กรงเล็บเสือ
น้องอยากเห็นพี่หญิงพ้นจากตำหนักเจ้านางอินยาเหลือเกิน
ติดสา ข้าต้องการให้งานสถาปนามีขึ้นเร็วที่สุด เจ้าจงรีบสืบเรื่องของสนมอเลยามาให้ข้า
มรันมาอาการดีขึ้นเมื่อไหร่ ข้าจะนำความผิดของคนหยาบช้าทั้งหมดทุกคน มาให้ท่านชำระความเจ้ามรันมา ข้าขอสาบาน ข้าจะทำทุกอย่าง เพื่อให้มรันมา พ้นจากความทุกข์ที่ต้องเจอมาทั้งชีวิต
นี่จะเป็นการบูชาเพลงครั้งสุดท้ายของศรีพิษยา
เจ้านาง พวกมันจะไม่ยอมอยู่เฉยๆ ปล่อยให้มารันมาเจ็บตัวมันทุกครั้ง มันจะทำทุกอย่าง เพื่อบอกกับประชาชน ว่าเรา คือคนฆ่ามารันมา
มันไม่มีวันทำสำเร็จ
ถ้าตราบใดที่พ่อค้าน้ำหอม กลายเป็นศพไปแล้ว
นี่เหรอ เกียรติแห่งน้องนาง มาทำตัวมารยาเจ็บป่วยเพื่อนอนในเรือนของผู้ชาย